เราไม่มีทางรู้เนาะอย่างปีที่แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าฝนมันจะมาเกิดกับหาดใหญ่ขนาดนี้
เออเออ
อืม
มันก็จะวนเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยอีกทุกปีทุกปีทุกปีถ้าถามว่าทุกปีคุณต้องเอางบประมาณหลายหมื่นล้าน จากภาษีมาแก้ตรงเนี้ยโดยการที่แบบพยายามจะส่งน้ำให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
เหมือนเราแก้ไปเรื่อยโดยที่เราไม่ได้ดูว่าด้วยเงื่อนไขของภูมิประเทศด้วยเงื่อนไขของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นณตรงนั้นน่ะมันเคยเป็นยังไงมาก่อนถูกปะแล้วมันควรจะอยู่ร่วมกับตรงนั้นยังไงถูกไหม
อืมอืม
ที่ผ่านมาเราเหมือนจะพอพังแล้วก็ซ่อมเราก็กลัวเราก็เลยป้องกันแต่เราไม่เคยที่จะแบบปรับตัวหรือเปล่า
เราจะมาทำเหมือนกับซ่อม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 อย่างเงี้ยทุกปีมันก็ต้องซ่อมทุกปี <laughs> เออแล้วซ่อมจุดนี้อีกจุดทิ้งอาจจะพังตามก็ได้มันก็ต้อง
ปะผูไปเรื่อยๆอืม
ซ่อมไปเรื่อยๆแล้วงบประมาณในการซ่อมเนี่ยมันก็ไม่ถูกเพราะว่า พวก
อ่า
การก่อสร้างสิ่งก่อสร้างพวกนี้มันใช้ในการป้องกันน้ำท่วมเพราะฉะนั้นทุกปีน้ำมันผ่านมันก็จะมีการเสื่อมของมันไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
นี่ยังไม่พูดถึงการใช้ทรัพยากร
อืมต้องเอาปูนเอาอะไรมาเพิ่มมาดาดอะไรเงี้ย
ต่างๆมันก็จะยิ่ง
อืม
ไปกันใหญ่
ทำลายอะไรกันไปเข้าไปอีกนะ
ชื่อใช่ก็จะขึ้นสูงเรื่อยๆ